โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขอบัตรประชาชนค่ะ เดี๋ยวรบกวนถอดแมสสักครู่นะคะ ค่ะ คุณปาริชาตินะคะ ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรคะ
ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเอ่อแนะนำตัวเองนะคะ ดิฉันค่ะ นางสาวยาติกาพุทธวงศ์ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นใบนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ เลขใบอนุญาตนะคะ หกห้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าห้าเจ็ดสอง ค่ะ อันนี้จะเป็นใบนายหน้าประกันวิประกันชีวิตนะคะ เลขใบอนุญาต หกหกศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสองหก ค่ะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้จะเป็นหลักคปภนะคะ สิบสอง ข้อนะคะ จะตามนี้เลยค่ะ อันนี้ลูกค้าจะมีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคอยู่สี่ข้อ จริงหนึ่ง สิทธิที่ได้รับข้อมูลอย่างถูกต้อง สอง สิทธิที่จะได้รับผลิตภัณฑ์และบริการอย่างได้อย่างอิสระ สาม สิทธิที่จะ ร้องเรียนอย่างเป็นธรรมค่ะ สี่ สิทธิที่จะได้รับ การพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายค่ะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ เอ่อ เปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ให้นะคะ ให้คุณปริชาติ เลือกนะคะ ขออนุญาตเปรียบเทียบ อันนี้ก็คือโซสมาร์ทนะคะ โซสมาร์ท จะได้รับ เงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าบัญชี ที ที บี No Fix ค่ะ ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าฟรีค่าธรรมเนียม รายปีค่ะ และฟรีความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุจากการเดินทางสูงสุด หก ล้านบาทค่ะ อันนี้โซฟาสค่ะ จะเป็นบัตรที่สะสมแต้มค่ะ สิบ บาทได้ หนึ่ง คะแนนค่ะ ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ฟรีความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุจากการเดินทางสูงสุด หก ล้านบาทค่ะ คุณปริชาติเลือก
สนใจเป็นตัวโซฟาค่ะ
โอเคค่ะ เบอร์มือถือคุณปริชาติจะอยู่เป็น ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สอง เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ
ค่ะ
โอเค เกณฑ์การสมัครนะคะ ผู้สมัครจะต้องมีอายุ ยี่สิบ ถึง เจ็ดสิบ ปีนะคะ รายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับพนักงานประจำนะคะ อายุงาน สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ สำหรับเจ้าของกิจการ จะอยู่ที่ สอง ปีขึ้นไปนะคะ กรณีสมัครบัตรเครดิตนะคะ ติดต่อ ที ที บี ทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะ และดำเนินการสมัคร ด้วยตัวเองผ่าน ที ที บี Touch หรือฝากเบอร์โทรของคุณค่ะ ให้เราติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที บี แบงก์ ดอท คอม นะคะ หรือโทรหาเราเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เบอร์ Contact Center หนึ่งสี่สองแปด ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อันนี้จะเป็นลิงก์สแกนค่ะ สแกนได้เลยนะคะ อืมขอ โอเคเขามาเนี่ย
บอกว่า
อันนี้จะเป็น Product อันนี้จะเป็น Fact Sheet นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น Check Checklist นะคะ โอเค บัตรเครดิต ที ที บี SoFast ค่ะ ธนาคารจะเป็นผู้ออกสินค้าหรือค่าบริการแทนการชำระด้วยเงินสดณร้านค้าที่มีเครื่องหมายวีซ่านะคะ ในระยะเวลาที่ชำระคืนโดยปลอดดอกเบี้ยสูงสุด ห้าสิบ วันนับจากวันแรกของรอบบัญชีไปจนถึงวันที่กำหนดชำระเงิน หากชำระเงินเต็มจำนวนตามวันกำหนด และเพื่อใช้เบิกถอนเงินสดล่วงหน้านะคะ ภายในวันวงเงินที่รับอนุมัติจากธนาคารค่ะ จากเครื่อง เอ ที เอ็ม ที่มีเครื่องหมายพลัสนะคะ ได้ทั่วโลกโดยคิดอัตราดอกเบี้ยนับจากวันที่ทำรายการเบิกถอนเงินสดนะคะ สิทธิประโยชน์ค่ะ ตัวนี้จะได้รับ หนึ่ง คะแนน ที ที บี Reward Plus ทุกการใช้จ่ายผ่านบัตร สิบ บาทค่ะ สูงสุด สองหมื่น คะแนนต่อบัญชีบัตรต่อรอบบิลต่อรอบบัญชีค่ะ เงื่อนไขจะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ วงเงินนะคะจะอยู่ที่วงเงินของบัตรเครดิตค่ะ จะอนุมัติวงเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ส่วนวงเงินสูงสุดจะไม่เกินอยู่ที่ ห้า เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีเพื่อใช้ชำระสินค้าและบริการ ชำระขั้นต่ำหรือชำระคืนบางส่วนค่ะ หรือไม่ได้ชำระจะถูกคิดดอกเบี้ยจากจำนวนเงินทั้งหมดที่คงค้างทั้งหมดค่ะ โดยเริ่มคำนวณดอกเบี้ยนับจากวันที่ธนาคารบันทึกรายการค่ะ อันนี้กรณีเบิกถอนเงินสดล่วงหน้านะคะ เริ่มคำนวณดอกเบี้ยนับจากวันที่รายการเบิกถอนเงินสดค่ะ จนถึงวันที่ชำระเงินครบตามจำนวนที่เบิกถอนนะคะ กรณีที่ท่านทำรายการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าค่ะ และชำระเงินคืนภายในวันเดียวกัน ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเป็นเวลาหนึ่งวันค่ะ อันนี้จะเป็นเงื่อนไขการผ่อนชำระนะคะ เอ่อ ระยะเวลาการชำระคืนโดยปลอดดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ วันนับจากวันแรกของรอบบัญชี จนไปถึงวันที่กำหนดชำระค่ะ หากชำระเต็มจำนวนวันที่ครบกำหนดนะคะ ท่านจะต้องชำระหนี้เต็มจำนวนตามยอดในใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายหรือขั้นต่ำ แปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินตามที่ใบแจ้งยอดในแต่ละเดือนนะคะ อันนี้จะบวกตามยอดรายการแบ่งจ่ายของรายเดือน ที ที บี โซกู๊ด หรือ ที ที บี เงินสดผ่อนชิวๆ หรือรายการชำระตามแผนการผ่อนชำระณร้านค้าหรือรายการโอนเงิน ไม่เกินกว่าวันที่ครบกำหนดชำระตามใบแจ้งยอดหากชำระไม่เกินไม่เต็มจำนวนค่ะ หรือหลังจากวันที่ครบกำหนดชำระท่านจะมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มเพิ่มขึ้นนะคะ กรณีที่ท่านทำรายการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าค่ะ จะมีค่าธรรมเนียมการกดเงินสดรวมกับยอดเงินที่ปรากฏในใบแจ้งยอดของบัตรเครดิตค่ะ อันนี้จะเป็นตารางการคำนวณนะคะ ก็คือ หนึ่ง อันนี้จะเป็นตารางการคำนวณแบบชำระขั้นต่ำค่ะ สอง อันนี้จะเป็นตารางการชำระเต็มจำนวนค่ะ สาม อันนี้จะเป็นตารางการชำระเงินสดผ่อนชิวๆค่ะ แบบดอกเบี้ยคงที่โดยชำระแบบรายงวดงวดละเท่าๆกันนะคะ อันนี้จะเป็นตารางการชำระเงินสดผ่อนชิวๆค่ะ แบบดอกเบี้ยลดต้นลดดอกโดยชำระเป็นรายงวดค่ะ อันนี้จะเป็นตารางการชำระแบบรายงวดสำหรับการผ่อนสบายนะคะ ค่ะ อัตราดอกเบี้ยหรือเบี้ยปรับกรณีผิดชำระจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ อันนี้จะเป็นเกณฑ์อ้างอิงเงินฝากนะคะ แต่ว่าลูกค้าใช้รายได้เนาะ ก็คืออย่างที่แจ้งขั้นต้นก็คือรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะส่วนค่าบริการเกี่ยวกับบัตรนะคะ จะฟรีค่าแรกเข้าค่ะ ฟรีรายปีนะคะ ทั้งบัตรหลักและก็บัตรเสริมค่ะ กรณีออกบัตรใหม่หรือบัตรชำรุดสูญหายค่ะ จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ การเบิกถอนเงินสดล่วงหน้านะคะ จะคิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่เบิกถอนนะคะ อันนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมการติดตามทวงถามหนี้นะคะ กรณีชำระงวดแรก ห้าสิบ บาทต่อบัญชีต่อรอบการทวงถามหนี้ กรณีชำระมากกว่า หนึ่งงวด หนึ่งร้อย บาทต่อบัญชีต่อรอบการทวงถามหนี้ค่ะ ยกเว้นการเรียกเก็บค่าติดตามทวงถามหนี้สำหรับกรณีลูกหนี้มีหนี้ค้างชำระหรือหนี้ที่ต้องถึงกำหนดชำระสะสมได้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมในการขอสำเนาใบบันทึกสินค้าบริการนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเซลล์สลิปค่ะ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วค่ะ ค่าธรรมเนียมของการตรวจสอบรายการ สองร้อย บาทค่ะ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ ค่าแปลงสกุลเงินต่างประเทศนะคะ อยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรียกเก็บเป็นเงินไทยนะคะ ค่าธรรมเนียมในการใช้บัตรร้านค้าจดทะเบียนในต่างประเทศด้วยสกุลเงินบาทนะคะ จะบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดใช้จ่ายในสกุลเงินบาท ที่ร้านค้าออนไลน์จดทะเบียนในต่างประเทศค่ะ และการเบิกถอนเงินสดเป็นสกุลเงินบาทในต่างประเทศด้วยนะคะ ค่าธรรมเนียมในการชำระนะคะ ก็คือชำระที่สาขา ที ที บี นะคะ ทั่วประเทศไทย แล้วก็ชำระโดยการโอนเงินค่ะ ผ่านบัญชีออมทรัพย์ ที ที บี นะคะ จะไม่คิดค่าบริการใดๆนะคะ โดยหากผ่านบัญชีอัตโนมัติค่ะ หรือผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ซี ดี เอ็ม หรือชำระผ่านแอป ที ที บี Plus นะคะ ส่วนถ้าชำระผ่านตัวแทนค่ะ เคาน์เตอร์เซอร์วิส ยอดชำระจะไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อรายการนะคะ จะคิดค่าธรรมเนียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อรายการ สำหรับเขตกรุงเทพนะคะ หรือปริมณฑลค่ะ จะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อรายการสำหรับเขตต่างจังหวัดนะคะ ส่วนโลตัสค่ะ ยอดชำระก็ไม่เกิน สี่หมื่น เหมือนกันนะคะ สูงสุดไม่เกิน สอง รายการต่อวันค่ะ ค่าธรรมเนียม สิบ บาทต่อรายการทั่วประเทศไทยค่ะ ไปรษณีย์ไทยนะคะ ยอดชำระไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อรายการค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อวันต่อบัตรค่ะ ค่าธรรมเนียม สิบ บาทต่อรายการค่ะ สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบห้า บาทต่อรายการสำหรับเขตต่างจังหวัดนะคะ ส่วนสิทธิและหน้าที่ของผู้ถือบัตรนะคะ ข้อระวังในการถือบัตรนะคะ ท่านจะต้องดูแลรักษาบัตรและรหัสบัตรเป็นอย่างดี โดยต้องไม่เปิดเผยรหัสบัตรข้อมูลเครดิตให้ยังบุคคลอื่นนะคะ หากท่านต้องการชำระเพื่อปิดบัตรเครดิตนะคะ ท่านจะหรือกรณีที่ท่านใช้บริการผ่อนชำระรายเดือนค่ะ หากท่านต้องการชำระหนี้คืนให้แก่ธนาคารเสร็จสิ้นก่อนระยะเวลา ท่านต้องแจ้งผ่านช่องทาง ที ที บี Contact Center หนึ่งสี่สองแปด เพื่อสอบถามยอดเงินที่ต้องการชำระทั้งหมดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยก่อนชำระเงินเท่านั้นค่ะ อันเนี้ยทั้งบัตรหลักบัตรเสริมเลยนะคะ เบิกถอนล่วงหน้านะคะ ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ได้รับอนุมัติค่ะ แต่ไม่เกินวงเงินคงเหลือณขณะนั้นและไม่เกิน หกหมื่น บาทต่อวัน ไม่เกิน สาม ครั้งต่อวันต่อบัตรนะคะ เหมือนกันค่ะ หากท่านต้องการยกเลิกแล้วก็แจ้งสูญหายหรือแจ้งระงับแจ้งอายัดนะคะ โทรทันทีหนึ่งโดยผ่าน Contact Center หนึ่งสี่สองแปด หรือ แอป ที ที บี Plus นะคะ การแจ้งชำระหนี้หรือค่าธรรมเนียมต่างๆ ท่านจะได้รับแจ้งยอดบัตรเครดิต ใบกำกับภาษี หรือใบลดหนี้ที่ธนาคารส่งให้ทางไปรษณีย์ หรือรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ทางช่องทางดิจิทัลหลังจากวันที่ได้รับสรุปสรุปยอดบัญชีแล้วค่ะ ลำดับการตัดชำระหนี้ก็คือจะตามนี้เลยค่ะ ค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นค่ะ โอเค ตามที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ หากมีข้อสงสัยหรือท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมท่านสามารถเข้าไปดูในรายละเอียดในเว็บ ที ที บี แบงก์ ดอท คอม หรือสอบถามได้ที่ Contact Center หนึ่งสี่สองแปด หรือที่สาขาของ ที ที บี ทั่วประเทศไทยนะคะ กรณีมีข้อร้องเรียนใดๆ สามารถแจ้งข้อร้องเรียนได้ที่ ที ที บี Contact Contact Center หนึ่งสี่สองแปด หรือสาขาของ ที ที บี ค่ะ ข้อระวังนะคะ บัตรเครดิตเปรียบเสมือนการกู้ยืมเงินจากธนาคารท่านจะต้องชำระเต็มจำนวน ไม่มิฉะนั้นท่านจะถูกคิดดอกเบี้ยจากจำนวนเงินที่คงค้างทั้งหมดนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น checklist นะคะ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าเช็ค checklist ค่ะ แล้วก็เซ็นตรงนี้หน่อยนะคะ โอเค อันนี้ลูกค้าต้องการจะสมัครไปเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อยังค่ะมาสอบถามข้อมูลเฉยๆ
ได้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นนำบัตรของพนักงานนะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรนะคะ แล้วส่วนอันนี้จะเป็นเบอร์โทรของสาขาค่ะ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อของทั้งสาขาทั้ง Contact Center นะคะ